สุดสลดรปภเปิดประตูเหล็กโดนล้มทับดับคาที่ตำรวจตรวจสอบพบสาเหตุ สุดสลดรปภเปิดประตูเหล็กโดนล้มทับดับคาที่ตำรวจสอบสวนพบสาเหตุคาดประตูเก่าใช้งานมานานแล้วแถมสลักประตูกับมีตัวเล็ก เมื่อเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สามสิบ ตุลาคม หกห้า ศูนย์วิทยุสภ.ฝางจังหวัดเชียงใหม่รับแจ้งเหตุรปภ.ศูนย์รถเก่าโดนประตูล้มทับเสียชีวิตทางร้อยตำรวจเอกภูวนาถจันถา จันถาภูลร้อยเวรสภ.ฝางจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยกู้ภัยหงฟ้า อปพรฝาง แพทย์หญิงวชิราพรจัน วงแพทย์เวรโรงพยาบาลฝางรุดไปยังที่เกิดเหตุเป็นศูนย์โชว์รูมซึ่งปิดกิจการไปแล้ว พบศพชายทราบชื่อเบื้องต้นชื่อนายศักดิ์เป็นรปภ.ศูนย์เฝ้าที่เกิดเหตุถูกประตูทางเข้าศูนย์ทับเสียชีวิตและยังมีนายสนั่น ทาเปียงอายุ หกสิบสี่ ปีอยู่ด้วยขณะเกิดเหตุและถูกประตูทับเช่นเดียวกัน นายสนั่นเล่าว่าช่วงเช้าตนกำลังจะมาเปลี่ยนเวรยามกับนายศักดิ์ที่เฝ้าอยู่ขณะตนมาถึงได้เรียกนายศักดิ์ให้มาเปิดประตูให้ขณะนายศักดิ์เปิดประตูประตูได้ล้มลงมาทับนายศักดิ์กับตน ร้อยตำรวจเอกภู ภูวนาถนะครับสอบ ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบประตูดังกล่าวเป็นประตูเหล็กขนาดใหญ่มีน้ำหนักมากแต่สลักประตูกลับมีตัวเล็กประกอบกับเป็นประตูที่เก่าใช้งานมานานแล้วประตูจึงล้มลงมาทับนายศักดิ์เสียชีวิต กู้ภัยหงฟ้านำร่าง ผู้เสียชีวิตเก็บรักษาไว้ที่โรงพยาบาลฝางเพื่อรอญาติมาติดต่อเบื้องต้นพบว่าผู้ตายผู้เสียชีวิตมีญาติแต่พิการขณะที่ผลชันสูตรเบื้องต้นพบมีรอยถูกทับบริเวณหน้าอกและแขนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่ อุปกรณ์เก่าชำรุดนะครับแล้วก็ทำการ ไม่ได้ดูแลให้ดีนะครับแล้วก็ล้มมาทับซึ่งประตูเหล็กเป็นประตูที่หนักมากมีอะไรคืบหน้ามีข่าวอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังครับ